ถ้าเอากาแฟไปกินกับผลไม้ สาม อย่าง
ลิ้นจี่มะพร้าว
ส้ม แก้วไหนจะไปรอดสุด เอาจริงสิ่งที่กินทุกเช้าตอนนี้ก็กาแฟนี่แหละ แต่พอช่วงหลังเจรู้สึกเริ่มเบื่อรสชาติเดิมๆแล้วอะเจเลยไปถามสูตรจากเพื่อนเจมา มันบอกว่าให้ลองเอาไป mix กับน้ำผลไม้ดู จะอร่อยจริงไหมไม่รู้ ถ้างั้นเดี๋ยวลองเอาน้ำผลไม้ สาม ตัวในเซเว่น อย่างส้มมะพร้าวลิ้นจี่ มา mix กับ NESCAFEReadytoMix ที่เจเพิ่งจะไปเจอมาใหม่เว้ย คือมันเป็นกาแฟเข้มข้นพร้อมชง ที่ทำให้การกินกาแฟของคนรุ่นใหม่แบบเจไม่น่าเบื่ออีกต่อไป ซึ่งเขามีให้เลือกทั้งหมด สาม รสชาติ เอสเปรสโซ่ Black No Sugar กาแฟเข้มข้นพร้อม mix เอสเปรสโซ่ Sweetened Black กาแฟเข้มข้นที่มาพร้อมความหวานกลมกล่อมหรือจะเป็นลาเต้ Smooth and Milky ลาเต้เข้มข้นหอมละมุนหวานอ่อนๆกำลังดี วันนี้ที่เจลองจะเป็นเอสเปรสโซ่หวานน้อย mix กับน้ำผลไม้ สาม แบบ มาฮะแต่ละแก้วรสชาติเป็นไงเดี๋ยวเจรีวิวให้ฟัง มาเริ่มกันที่กาแฟส้มกลิ่นเอสเปรสโซ่ลอยขึ้นมาแบบหอมมาก จิบเข้าไปจะได้รสขมอ่อนๆของกาแฟ ตามด้วยความสดชื่นของน้ำส้ม มันจะมีความหวานปลายๆตัดกันได้พอดีเลย ไหนขอลองกาแฟมะพร้าวบ้าง เจว่าตัวมะพร้าวมันช่วยเพิ่มความหวานเลยอะมันทำให้เอสเปรสโซ่แก้วนี้มีมิติของรสชาติที่ลึกขึ้นเลยเว้ย พอจิบไปจะได้สัมผัสความมันนุ่มตามมา ละมุนมาก ปิดท้ายด้วยกาแฟลิ้นจี่ เจว่ารสชาติมันแปลกดีอะแปลกแบบน่าหลงใหล ตอนแรกจะได้ความหวานฉ่ำของลิ้นจี่ขึ้นมาก่อน แล้วค่อยตามด้วยรสขมบางๆของเอสเปรสโซ่ สดชื่นเลยตัวนี้ เจว่ากาแฟส้มเป็นรสที่เจชอบสุดนะ ไหนใครเคยกินกาแฟกับน้ำผลไม้อะไรบ้างเม้นมา